โอกาลีฮอกจิจิซามายินดีต้อนรับสู่ restaurant Minecraft ของพวกเรานะคะ เย้ทุกค
เย
น เป็น maid กันหมดเลย
้เอาจีจีขึ้น
สวัสดีค่ะนายท่าน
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 ทำไม maid
เสียง
ยาเล่
คนนี้
มึงน่า
ยาเล่
ดูเข้มข้นวะ
กลัวมาก
แย่มากเมด
maid maid คนนี้เสียงเข้มข้นมากเลย
โซลาเมดนี่แย่มาก
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นมี
สูงขึ้นนะเนี่ย
maid ครูนะคะ maid โทรีแล้วก็ maid โซระจังนั่นเองนะคะเมเออไม่เมนก็ได้เมนก็ได้
เม่น เมด เมดปลาปักเป้า
ได้ได้ได้
ยาเล่ยาเล่
อ่ะวันนี้เราจะมาเล่นกันใน challenge ที่ชื่อว่าเอ่ออะไร
คาออส
มันจะเป็นโหมดสุ่มปลดล็อกอาหารที่จะให้เราทำนะคะ
คอสโมโต
แล้วก็จำกัดการสุ่มทุกๆสามสิบวินาทีจะสุ่มหนึ่งอย่างหรือจะเอามากกว่านี้
มากกว่านี้ดีกว่าเธอสามสิบวินาทีขี้แตก
โอเคกฎของเรานะคะ เนื่องจากว่าโหมด Chaos อ่ะมันไม่มีจุดสิ้นสุดใช่ไหมมันจะมีทำยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ run ไปเรื่อยๆเฉยๆน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เลยกะว่าจะกำหนดเวลาเลิกกันตรงที่ยี่สิบนาที โอเคปะ พร้อมยังจ้าสาวๆ
พร้อม
อ่า
เฮ้ยสาวๆ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังเออพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมยังคะคุณคุณทริ
ไม่ ไม่
โ
คุณเล่นจริง
ปะทุกคนขึ้นรถไปไปเมนเมดสาวๆทุกคนขึ้นรถค่ะ
ไม่กูไม่ให้มึงขับถอยไป
ลงแล้ว ลงก่อนแล้ว
ถอยไป
มามามา ขอความเป็นกุลสตรีด้วยนะคะอุตส่าห์แต่งตัวเป็นสตรีนะคะ
แน่ใจนะให้โซล่าขับ
โอเคทุกคนมาเดี๋ยวกดตั้งไว้กดจับเวลาไว้ก่อนปึ๊บจับเวลาเริ่มไปทุกคน
ข้าวโพดเอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อะไรอะไรอะไร
แล้ว
อะไรก่อนอะไรก่อน
อุปกรณ์อุปกรณ์
ไออุปกรณ์
เอา
เอา
นะ
อุปกรณ์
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 อยู่ที่ไหน
อยู่กับฉันอยู่กับฉันอ่ะนี่
อยู่ไหน
เอาเอา maid ครู
นี่นี่เอาไปไปไป
maid ครูแจกแจก
เฮ้ย
อ่า
อ่าแตกแตกแตกเอาไปไปเออ
เฮ้ย
เออเออ
เออโอเค
ไอ้เข้าตัวไอ้เข้าเดียว
เขาเขาโคตรยังไงนี่มันแครอทไม่ใช่เหรอเธอ
อ่าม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 า
เฮ้เหรอ
พูดผิด
โอเคโอเค
แครอทนะคะคุณโทริ คุณโทริคะลูกค้ามาแล้วค่ะคุณโทริ
อะไรคะเสิร์ฟไปแล้วค่ะ
แครอทรอแครอทค่ะรอแครอท
เสิร์ฟเต้กี้แล้วค่ะ
แครอทไม่โตสักทีอะคะ
โอ้โห
ไม่แครอทช้าจังเลยคะ
รอไปก่อน
อัปเกรดแครอทไม่ได้ค่ะอัปเกรดแครอทไม่ได้
เนี่ยลอนลอนจ้องมาดิจ้องมาด้วยสายตาข้าเดี๋ยวมันอาจจะโต
โอ้โหโอ้โห
โอ้ จนโต
ทำไมอัปเกรดแครอทไม่ได้คะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเริ่มมาแล้วมาเริ่มมาแล้ว
มันไม่มีปุ่มค่ะมันไม่มีปุ่มค่ะเอาไงคะมันไม่มีปุ่มค่ะ
เออว่าไม่มีปุ่มจริงด้วย
อัปเกรดไปได้นะคะ
หายละ ยืนกดดันไว้โซล่ายืน
ลูกค้า
จงโต
กดดันไว้
บอกว่า
ที่จงโต
อยากได้แครอท
ยืนกดดัน
แครอทอุ่นๆจากเต้าค่ะแครอทอุ่นๆจากเต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จากตูดใช่ไหม
เดี๋ยวนะตอนนี้ บ้าแล้วแครอทมันออกมาจากตรง
ต้องการแครอทจากตูด
เฮ้ยมาแล้ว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 ไปไป
นั้นได้ไง ตตตตต
อะไร ทำไมคุณเอาแครอทตกพื้นไปล้างเดี๋ยวนี้เลยล้าง
อันล็อก ซุปซุปเห็ดซุปเห็ด
เฮ้ยเห็ดมาแครอท
สุเพชรสุเพชรค่ะสุเพชรค่ะ
มาตอนนี้มีแค่สองอย่างฉันเอาเห็ดเอง
เฮ้ยเห็ดมาอีกแล้วเห็ดมาอีกแล้วนี่นี่
ง่ายจริงเลยอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราออกไปต้อนรับลูกค้าให้โอเคลีเอาจิจิส
ทุเรศ
นกเอา
มาเชิญนะคะ
จริงๆ
ไปไป
เติร์ด
เชิญค่ะ ซุปเห็ดสองที่ค่ะซุปเห็ดสองที่
เห็ดยังไม่โต
เสิร์ฟแล้วค่ะ
ซุปเห็ดอีกที่นึงค่ะ
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดใหม่ยังไม่โต
อีเห็ด
เห็ดโตไปอันหนึ่ง
เห็ดเห็ด
อีเห็ด
แล้วโซล่าเร็วเร็วเร็ว
มาเสิร์ฟแล้วอีเห็ด
โอ้โห
เห็ดเห็ดสดค่ะเห็ดสด
มีแค่เห็ด มีแค่เห็ดอันเดียวเนี่ยตอนนี้เห็ดแดงไม่เกิดมาริโอมาริโอเกิดสิมาริโอ
เห็ด
โอ้
มันไม่เกิด
ต้องการ
ยดิฉัน
สักทีไงเรา
เห็ดต้องการเห็ดเร็วกว่านี้
ดิฉันไม่มีอะไรทำเลยค่ะตอนนี้โอ้ย
อ่าเกมเรียเอาไปไปแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิลอุยตายแล้วคุณครูทำไมท ถึงทำทำทำมันหกอ่ะล้าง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 
มันมีแค่เนี้ยก็ประตูแค่เนี้ยให้ทำไงอะ
นี่ลืมล้างล้างล้างวัตถุดิบนะคะล้างวัตถุดิบ
เอาเห็ดไปวางในกล่องเอาเห็ดไปวางในกล่อง
คุณต้องเห็ดมากกว่านี้
ด้วย ทำ
มาริโอเร็วๆสิเพื่อนนายทำได้เพื่อน
เห็ดขายดีมากเลยนะคะเนี่ย
มันแดงแล้ว
อีกสองที่เห็ดอีกสองที่
มาแค่เนี้ย
โอ้โหเห็ดอย่างฮอตเลย
มันมาแค่นี้
จะแดงแล้วจะแดงแล้ว
แม่งเลย
ลูกค้ามาอีกคุณคุณคะกินแอปเปิลได้นะแอปเปิลร้านเราสะอาดแล้วเหรอวูโอเคนั่นแหละนี่แล้วค่ะดีค่ะ
คุณต้องเร็วกว่านี้เชฟ
โอ
ไม่ดีคนปลูกเห็ดคุณต้องเร็วกว่านี้คนปลูกเห็ด
้ มาริโอไม่ยอมโต
โตละเร็วๆดิโตละขุดไป
เฮ้ยโตไวๆหน่อยสิเพื่อน
ได้ยัง
ได้แล้วใส่กล่อง
เห็ดเร็วๆเห็ดเร็วๆ อันนี้ค่ะ
โอ้โห
แครอทร้านเราสะอาดและอร่อยมากเลยนะคะ
ลูกค้า เฮ้ย
แอปเปิลด้วยนะคะ
เฮ้ยคุณลูกค้าช่วยสั่งอย่างอื่นนอกจากเห็ดก่อนได้ไหมมันโตช้า
เอ อ ลูกค้าสั่งอย่างอื่นแล้วเนี่ย
ลูกค้าไม่เอาอะสิ
สั่งอย่างอื่นไปเยอะแล้วโซล่าเร็วๆ
เอาแอปเปิลแอป
โอเคดีเอาจิจิซามายินดีต้อนรับค่ะโอ้ดีมากเลยค่ะสั่งอันนี้แหละค่ะอย่าไปสั่งเห็ดเลยนะคะอย่าสั่งเห็ด
เห็ดแดงยังไม่มี
สั่งเห็ดเยอะเกินไปแล้ว
ไม่ควรจะถามอ่ะ
ชิบหายบีด
ร้านมึงจะมีเมนูนี้
บีทรูท
บีทรูท
บีทรูทบีทรูท
บีทรูทมาแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เห็ดเห็ดเห็ดอยู่ไหนเห็ด
เห็ดใส่กล่องแล้วมีแค่นั้นน่ะ
เห็ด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  เห็ดอีกแล้วเห็ดสองที่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์บีทรูทเองเดี๋ยวผมเคลียร์บีทรูทเอง
ซุปเห็ดสองที่
โอ้ยเห็ดโตไม่ทันแล้ว
เติมเสร็จแล้ว
บีทรูทบีทรูทบีทรูท
โอเคบีทรูทมาแล้วบีทรูทมาแล้ว
บีทรูท
เร็ว
นายโยนมา
ต้องการอีกสองมาเอาไปก่อนเลย
อ่าบีทรูทบีทรูทโยนโยนโยนไป
เร็วเร็วสิเห็ดเร็วเร็วสิเห็ดพี่เห็ด
โอ้
เร็ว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 
จ๋า แตงโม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 
แตงโมอยู่ไหนวะแตงโมอีกอะ
มันแดงแล้วมันแดงแล้วเธอ แดงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออโอ้โอ้
เอ้ย
รออะไร
unlock เอ่อ
แตงโม แตงโม
โมเหรอ
easy แค่แค่แตงโมเอง easy
แตงโมมันได้นานนะเชื่อ
ต้องการบีทรูท
ยัง
ต้องการ
อะไรอะ
ไม่โตเลยยังไม่โต
บีทรูท รอก่อนรอก่อนอย่าไปโต
โอ้โหแต่ไอ้ที่อันล็อกมาคือต้นไผ่เว้ย
เวนแล้วไง
อ๋อน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลโอ้ my god
นายทำได้ดีแล้วเพื่อนมาริโอนายทำได้
บีบีบีรูทอีกแล้ว
โอ้
ดีแล้ว
บีบีบีรูทบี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 
แต่นายต้องเร็วกว่านี้
บีทรูทมีอยู่ห้าอันน่ะในตัวมีอยู่ห้าอัน
รอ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 
อ่ะฉันมีฉันมีอันหนึ่งฉันมีอันหนึ่งน้องอ่านไปนี่ไปนี่ไป อย่าลืมล้างก่อนให้ลูกค้าด้วยนะ
ล้างอะไรให้มันกินสดไปแหละดีแล้ว
โอ้โหยังโหด
มี
สดจากเตาสดจาก
บีทรูทอยู่ในกล่อง
พยาธิ
ตูด
นะบีทรูทอยู่ในกล่องมีหกอัน
แอปเปิ้ลแครอท
โอเค
บีทรูทเร็วๆเลย
ต่อต่อเลยค่ะคุณหลังร้านหลังร้านขอผักเร็วๆค่ะผักเร็วๆมันไม่
แอปเปิลแอปเปิล
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่
อัปเกรดเนื้อสัตว์บ้างนะคะเนี่ยฮะอัปเกรดเนื้อผัดบ้าง
พุทฟอร์อันนี้ ฮาเวสคืออะไรวะเนี่ย
เภสัชไม่มาเลยตอนนี้
ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้ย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 บีทรูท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 เมนูเน็ต
บีทรูท
โตแล้ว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 
signature ตอนนี้นะคะเมนู signature ของร้านเรานะคะก็คือซุปบีทรูทร้อนๆนะคะก็ลูกค้า
จาก
โอ้โ
มาสั่งทุก
ต้น
ห
คนเลยนะคะ
ไม่ใช่จากเตา มาจากต้นเลยสดๆกินเข้าไปอย่าบ่นพวกลูกค้า
โอ้โห
อืมมันไม่
แค่มีให้กินก็ดีแล้ว
ไม่ทันเลยไม่ทันเลยนี่ไม่ทันเลยทำไมต้องเป็นบีทรูทก่อนด้วยเนี่ย
แม่
โอ้บีทรูทบีทรูทสดแล้วไปลูกค้าโอ้โห
แกไม่ต้องสน แกไม่ต้องสนแก
ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ไม่มี
แกมันสนใจ
บีทรูทสุกไป
บีทรูทจริงๆค่ะ
เออ อเออเอาไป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 
โอ้ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้เลยโอ้บีรูทบีรูทฉันก็มาได้ยินเสียงล่ำลือของบีรูทจากร้านนี้มานานแล้ว
บีทรูท มีเนื้อวัวมาแล้วเนื้อวัว
วัว
วัวมา
ย่างอยู่ในเตา
ไอ้เนื้อแกะ
วัวมา
ย่างอยู่ในเตาย่างอยู่ในเตา
เนื้อแกะเนื้อแกะไม่เนื้อวัวเนื้อแกะ
เนื้อแกะอยู่ในเตา
เฮ้ยมีนมโผล่มาอีกแล้ว
เฮ้ยนมอะไรนมนมมีอยู่นานแล้วนมมีอยู่นาน
มีนมโผล่มา นมอะไร
เก็บก่อน
แล้ว
อ่านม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 มันมีอยู่ไหนล่ะโอเค
นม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 
เออเอาไปว่า
นมเรามีอยู่นานแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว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 ไม่เกี่ยวกันด้วย
ไม่ใช่นมนั่นสิ
คุณคะตอนนี้ร้านเราถึงแม้ signature จะเป็นบีทรูทแต่ช่วยกรุณาใส่อื่นด้วยนะคะเออเนื่องจากบีทรูทขาดตลาดเลยค่ะตอนนี้นะคะมันไม่ได้จริงๆ
มันสั่งอยู่อย่างเดียวเลย
มันหิวหรือยังไงเนี่ยฮะ
ค่ะ
บีทรูทสามเจ้า
โอ้โห
ทุกคนที่มาร้านสั่งบีทรูทไปเลยเออ
กูยืนรอแล้วเนี่ยกูยืน
คุณลูกค้าโปรดทราบตอนนี้บีทรูทของทางร้านเราได้หมดลงแล้วมึงไปสั่งอย่างอื่นไป
ตอน
กูยืนกดดันแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ใส่อย่างอื่นเนี่ย
Nope.
ไปแล้วลูกค้ากลับบ้านไปสองคนแล้ว
บีทรูท
นี่ไงเอาไปเอาไป
ลูกค้ากลับบ้านไปสองคนแล้วเนี่ย
ไหน
ให้ไปแล้วเนี่ยโยนให้ไปแล้ว
บีทรูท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 รูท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 
แม่งโยนไม่ได้โยนแค่ให้แค่บีรูทอย่างเดียวแม่งโยนยัน
รูทรูทรูทเอ
pickaxe เลยคราวนี้
อทานเว้ย
หาย
เออเออ
แม่งเอ้ยคือรีบจัดจนโยนยันแพ็คยัน pickaxe อะคิดดู
ไม่รู้เนี่ยมีคนหนึ่ง
เนื้อแกะ
เออ pickaxe กูก็โยนไปด้วย
เนื้อแกะย่างมีเดียม
เนื้อแกะ
เนื้อแกะโซล่าเนื้อ
แร
อ่าเสิร์ฟแล้ว
แกะ
โอ้ยเดินผ่านทีนมเข้าตัวตลอดเลยโอ้โห
บีทรูทบีทรูทบีท
my god
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ดูนี่นะดูนี่นะ
อะไรวะ
ฮะ แย่มากเธอทำลายลูกค้า
แย่มาก
บีทรูทอยู่ไหน
คุณเจ๊คุณจะทำอย่างนี้กับลูกค้าไม่ได้นะ
ทำไมคุณถึงสั่งบีทรูทอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจแล้วมันขาดตลาดจะแย่อยู่แล้ว
บีรูทยังไม่โต
บีทรูทยังไม่อัปเก่รดเลย
นี่แน
รอไป
ตีแม่งตีตี
ไม่รู้ ไม่รู้ทำไม
บีรูทแม่ง
ลูกค้า
ไม่
ฮอตอะไรนักหนาขนาดนั้น
บีทรูทแล้วสามที่บีทรูทสามที่
มีแค่สามอันเนี่ย
บีทรูทสามที่โอ้โหลูกค้ากลับบ้านพักเหนื่อย
นะ
ตื่นแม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 น
เออ
แบนจังเลยนะ
แล้วมันกินได้ด้วยนะ เอาเข้าไปกินเนื้ออะไรของแพง
คุณลูกค้าดูค่ะ
unlock อีกแล้ว
คุณลูกค้าคะแตงโมร้านเราอร่อย
unlock ไข่
อะล็อก
นะคะ
อันล็อกไข่ได้แล้วเก็บมาแล้ว
ไข่
อะล็อกพายอะล็อกพายพายนั่นมาแล้วเธอทำพายเธอทำพาย
ไข่ ไข่ฟักทองไข่ฟักทอง โอเคโอเคตอนนี้เมนู signature ของทางร้านเราได้เปลี่ยนเมนูไปแล้วนะคะขอความกรุณาลูกค้าสั่ง
ไม่เอาจะบิดรถ
โอ้ย
ไม่ไม่จะเอาบิดรถ
แม่งเลย
จริงมันจะเอาเบกรูทอีกแล้ว
บิดรถเจอจัน เข้าใจไหมจะบิดรถ
โอ้ยไม่เอาแต่บีทรูทจริงๆด้วย
เฮ้ยต่อยลูก
เนี่ย
ถ้าไม่กล้าด่านายแล้วนายจะตั้งใจทำงานเหรอ
เชิญค่ะคุณลูกค้าค่ะ บีทรูทค่ะ บีทรูทอีกแล้วค่ะโอ้
<laughs> บีทรูทอีกแล้ว signature ไหมล่ะ
ยซิ คุณ ลองชิมดูพายฟักทองเป็นเมนูใหม่ของร้านเราเลยนะคะไม่คิดจะสั่งเลยเหรอ
รอก่อนดิมันยังโหลดไม่เสร็จ
ไม่
ไม่จะ
รอ
ฟักทองไม่คิดจะสั่งเลยแม่ง
บิดรถ แกเอาบิดรถ
แม่งเอ้ยอะไรกับบีทรูทนักหนาเนี่ย
ไม่แกเอาบิดรถ บีทรถ
เร็ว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 
เอ่ ทำไมมันกินแต่บีทรูทเออบีทรูทสองที่
แครอทไม่ต้อง
เรายังไม่เคยขายพายฟักทอง
แครอทไม่ต้องไปสนมันนะคุณ
แจกแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยแครอทไปเลยปล่อยแครอท
เลย
มี unlock unlock ข้าวแล้วเก็บข้าวหน่อย
ไปเลย
อ้าว
ขนมปังมาแล้ว
ข้าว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 
Holy shit ข้าวแล้วเหรอนรกมา
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วข้าว
ที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้ว มาแล้วนรกมา โอ้ไม่ยังสั่งบีทรูทอีกอ่ะ
แต่นรก นรกตรงไหนบีทรูทยังคงเหมือนเดิมและไม่เปลี่ยนแปลง
แม่งเอ้ยทำไม ทำไม tier มันไม่เปลี่ยนวะไม่เข้าใจแม่งเอ้ย
อัปเกรดเร็วบีทรูทอัปเกรดเร็วเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนรถมา
ขนมปังมาแล้ว signature มาแล้วขนมปังในที่สุดแต่มันก็ยังสั่งบีทรูทเหมือนเดิม
แม่งเอ้ยน้ำตาล
โอ้
น้ำตาลอัพเกรด
บีทรูทอยู่เหมือนเดิม
ไป
บีท
มา
เอ
รูท
ทำไมต้องกินบีทรูทเนี่ย
้ย
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะกินอะไรเยอะแยะ
signature ร้านเรามันอร่อยตรงไหน
อ๋อ
เอ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วพายฟักทองพาย
เย้
ฟักทอง
ในสุดก็ได้ขายพายฟักทองแล้ว
เย่
เอาไปบอกต่อเพื่อนด้วยนะว่าพายฟักทองร้านนี้อร่อยมากอ่ะไปบอกต่อด้วย
เออดีใจด้วย
ไม่เอาจะบีทรูทบีทรูทอะไรที่สุด
เออ
ไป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 
มาอีกแล้วเหรอว่าอีบีรูทเนี่ย
โอ้
เค้กเค้กเค้ก เค้กมาแล้ว
เค้กมาแล้วเมนูนรกแตกนรกแตกที่สุดโซน่าไข่อะมีไข่ไหม
บีทรูทอยู่ไหน ตามเค้กให้ด้วย
เก็บเก็บไปเพียบเลยเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเออ
โห
บีทรูทบีทรูทบีทรูท
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ขนมปังด้วยขนมปังบีทรูทไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ my god
ค่ะ บอกบอกลูกค้าด้วยนะคะว่าเค้กร้านเรา
ขนมปัง
เอาดิเอาดิเอาไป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 
อร่อย
พายพายฟักทองพายฟักทอง
พายฟักทองนะโอเคเขาแสดงว่าเพื่อนฉันบอกมาว่าพายฟักทองร้านนี้อร่อยเออดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
เอ็นจี
แต่ก็สู้บีทรูทไม่ได้เหมือนเดิม
ทำไมมันมาบ่อยจังวะ แล้วประเด็นคือมันรอโหลดช้าเข้าใจไหม
เออ
อัพฟักทองทำไม
ฟักทองฟักทองเทียซี
แม่งเอ้ยบีทรูทกูยัง
มันดับฟองทำไม
ขอบีทรูท
โอ้ my god
ส่งบีทรูทมาเถอะขอร้อง
อ่ะคุณกิ๊บข้าวข้าวข้าว
บีทรูทสาม
ไอ
ข้าว
ที
ตัวกลางแม่ง
บีทรูทสามที
ข้าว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 เอาไปข้าว
อีกร้านนี้เค้กกับพายฟักทองจะอร่อยจะบีทรูทคือที่สุดของร้านนี้แล้ว
เอาไปเอาโยนข้าวให้คุณไม่ได้อีก แป๊บนึงอ่ะข้าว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 
เปลี่ยนคอมเมนต์
เพราะงั้นฉันจะสั่งบีทรูท
ใคร ใครไปไปบอกแบบนั้นคุณ
ดี
ใครบอกคุณแบบนั้นคะคุณขอร้องอย่าไปเชื่อมัน บีทรูทร้านเราเน่าหนอนขึ้นด้วยนะคะหมดอายุระบูด
ตอนนี้ต้องรอดูแล้ว
หมดอายุระบูดด้วยนะคะค้างคืนด้วยนะ มันเสียแล้วหมดอายุแล้วเราถึงไปขายนะคุณ
แมวนั่นแหละอะไรที่สุดแล้ว
โอ้โห
แม่งเอ้ยยังจะมีคนสั่งบีทรูทอีกไหมเนี่ย
ขอขนมปังหนึ่งที่ไปย่างไปย่าง
มีกองแล
ตอนนี้บีท้รูทหมดแล้วใช่ไหมหายฮอตแล้วใช่ไหม
ว
ยังเดี๋ยวมันก็มามันยังแดกผลสดๆอยู่
มามาแล้วบีทรูทน้ำซุปบีทรู
แอปเปิลอัปเกรดวะเฮ้ย
บีทรูทมาอีกแล้ว
ท
ปลาอยู่ไหนปลา
เออ
ผู้นำผู้นำผู้นำ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละอย่างกันละ
เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
ฟางข้าวอยู่ในกล่องนะฟางข้าวอยู่ในกล่องนะถ้าอยากได้อะ
แครอทกับบีทรูทซุปบีทรูทจะคงเป็นที่หนึ่งของร้านนี้
นี่เอาไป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 
ร้านเรายังคง
โอ้
โยนให้แล้วเออ
สุดยอดด้านบีทรูทถึงแม้มันจะหมดอายุมานาน
ใครไปไปบอกพวกคุณเนี่ยว่ามันเป็นเมนู signature ของร้านนี้มันไม่จริง ใครมันไปทำข่าวใครไปกินแล้วติดใจ
ใช่คนนั้นมันหลอก
สั่งอย่างอื่นเถอะ
ใครมารีวิว
อย่างน้อยติดใจก็ช่วยอัปเกรดให้หน่อยไก่เลเวลสอง
เนี่ย
แม่งเอ้ยบีทรูทอ่ะบีท
ไอ้กูจะอัปเกรดไก่
เค้กหนึ่งที่ต้องการเค้กหนึ่งที่
รูท
เค้กเค้กเค้กเค้้กเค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 ้กโตสิ
ไอ้บ้าเอ ย
ขอเค้กหนึ่งที่ขนมปังหนึ่งที่
คะโต โต โอมจงโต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 จง
บีทรูทมา
แครอทเลเวลสอง
โตจงโต
แม่งเอ้ยแครอทเลเวลสองแล้วบีทรูทตุลา
เอาแครอททำไม
ทุกคนคะกำลังจะหมด
แม่งหนาเกินไป
เอา
เวลา
แล้ว
เค้กเลย
แล้วทุกคนอีกสิบวิ
โอ้
เก้าแปด
โอเค
สว่าง
เจ็ด
แปดเจ็ด
โอ้โหทันปะวะ
ห้าสี่
บีทรูท โอเค
สาม
สามขนมปัง
สอง หนึ่ง
บีทรูทออกไป
หมดเวลา
หมดเวลา เชฟทุกคนเอามือออกจากครัว
ตูไม่อยู่แล้วตูเลิก
เออ โซล่าใจเย็นอย่าเพิ่งหนีไปโซล่าหายใจเข้า
ตอนแล้วมีไปไหน น้องแม่น้อง
จับมันกลับมานี่
โซล่า โซล่ากลับมาก่อนโซล่าอย่า
จับมันกลับมา
อย่าหนีไปไหนโซล่า
น้องดูน้องน้องวิ่งมาดูน้องวิ่งมาดูโซล่าไปไหนน้องวิ่งเอาน้องวิ่งอยู่นี่ว่ะ
กลับมา โซล่า
ไปไปไปโซล่าโซล่าโซล่า
จะวิ่งไปไหนอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตาย
กลับมานี่กลับมาทำงานนี่เดี๋ยวนี้
โอ้โหสุดท้ายก็วิ่งกลับมาด้านหลัง
โอเค โหมดนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นโหมดที่เหนื่อยแถมไม่มีสิ้นสุดด้วยถ้าเราไม่จับเวลาเองมันไม่สิ้นสุดให้เราด้วย
เกลียด
ใช่
เกลียดเกลียดบีทรูทเกลียด
เออจริงดิรอบนี้แม่งบีทรูทเหมือนแบบ
signature ของร้านเรามาก
อะไรกันนักกระดา เออแล้วบีทรูทแม่งขึ้นยากด้วย
ร้านเราทำบีทรูทอร่อยไงใครเคยกินบีทรูทของจริงบ้างอะแต่ละคน
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคย
เอ๊บีท
มันรสชาติเป็นไงไม่รู้
นั่นน่ะสิรสชาติเป็นยังไง
แต่เห็นเขาบอกว่าจากที่ฝรั่งบอกเขาบอกมันหวานหวาน
เอาเป็นว่าน้องๆคนไหนเคยกินบีทรูทคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงอยากรู้มากเลยทำไมมันสักขายดีขายดิบขายดีอะไรมากขนาดนี้นะคะและนี่นะคะจำนวนลูกค้าที่เราเสิร์ฟได้นะคะในวันนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนนั่นเองนะคะจริงๆภายในเวลาสามสิบนาทีนะคะไม่ใช่ยี่สิบ หันไปทีเอาเฮ้ยมันเกินยี่สิบแล้วนั้นไหลตามน้ำแล้วกันโอเคโอเคนะคะวันนี้ part นี้พี่กิ๊ฟก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพวกเราสี่ mate ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ part ครั้งหน้าจะตามมา duel กันไหม duel ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้ไม่มีใครกด shift ทีให้ฉันเลยเย้
ละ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 
เฮ้ยพวกกากเอ้ย
แน่ใจเหรอ
ฉันทีก่อนฉันทีก่อน
โอ้เลอ
นะ ละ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 
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ